เอาละครับ ก็ได้เวลาทีมงานพักเที่ยงแล้วครับผม เอ๊ะเสียธงทำอะไรนี่ เอ๊ะทำไมมีน้ำไหลออกมาเยอะแยะมากมาย เสียธงทำอะไรครับ เอ๊ะน้ำมาจากไหนนี่
น้ำเอครับ
ฮะ โอ้น้ำแอร์ โอ้ไอเดียเจ๋งเหลือเกินครับ เอาขวด ขวดเอ่อ น้ำกลั่นเติมแบตเตอรี่นะครับผมขวดเปล่า นี่ตัวนี้จะเป็นท่อแอร์น้ำทิ้งท่อน้ำทิ้งนะครับท่อแอร์ ก็ยัดใส่ตูด แล้วก็เวลาน้ำหยดลงมามันก็จะเต็ม พอเต็มปั๊บก็สามารถเปิดล้างมือได้เมื่อกี้ล้างขาโอ้สุดยอดสุดยอด ไอเดีย ไอเดียเจ๋งเลย นะครับ นี่จอดกันแล้ว อ้าวพี่เหลา แบกน้ำครับ จานเหลาแบกน้ำมาแล้ว เอาคือเอาแก้วทิ่มมาเนี่ย
ไว้
ฮะพี่เหลา
พูดแล้วเดี๋ยวพูดตำแหงโพด
โอ้ เดี๋ย
แก้วกระดิ่นเลย
<laughs>
ธรรมดา
โอ้ฝั่ง
เอาแล้วแล้ว
ฝั่งของวุ้นเส้นนะครับผม
แล้วแล้วเอา
ไอ้เหลาเป็นคนผัดนะ
ผัด นี่กินผัดผัก
วันนี้มาเป็นแม่ครัวให้กับทีมงานโทหนึ่ง
เราจัดการ
เออ
เอา ตายหัวทำไมนี่ ทำไม่เป็นป่ะ โอ้
ตีมาผัดตี
เอาวุ้นเส้นแหละผัดอ่ะ
ไม่เอา
เจ้าของพัด
เดี๋ยวลองชิมหน่อย เร็ว
ก็วุ้นไม่เคยผัด
เว้ยมันกับพัดคือกันนั่นน่ะ
เอาน้ำเท เอาน้ำเทล้างผักให้
นี่เหนียวน้ำนี่
ตีน
ปาดคือย่องผัวคักแต่น้อบัดนี้น้อ
จริงนะ
เอาตีเร็วมาผัดเร็ว
เอาก็ว่าถ้าผู้ชายทำกับข้าวมันอร่อยดิ ทำอร่อย
ก็ไม่รู้ก็มีแต่เขาทำวุ้นไม่เคยทำอะไร
โอ้ยมันก็ธรรมดานั่นแหละ
บ่ช่าง
สวัสดีครับ
เอา
เรานี่หั่นคะน้านี่ล้างคะน้าเดี๋ยวผัดคะน้าใส่ไข่ พูดเพราะ คะน้า
<laughs> เกาหัวแล้ววันนี้เอาเอา จะเราเกาหัวแล้ว
เกาหัวให้หนังหูจะทำเนี่ย ไม่ทำก็ไม่เป็นตัว
สิเพชรบ่ละวุ่น นึกวุ่น
เผ็ด
คือน้อย
ว่าเผ็ดก็เอาบักพริกหน่วยใส่โลด
เฮ้ยหั่นคะน้านะเรามือเองไม่เอานะ มาดูพ่อครัววันนี้ พ่อครัวตี เดี๋ยวพาไปดู อันดับแรกเขาทำยังไงครับ ได้อะไรบ้าง
เห็นไหมนี่ กระเทียมคือพอใช้วุ้น
ไปแล้ว
ไปเร็ว
แม่นจะบอกบอก
นอพี่ตินก็เห็น
ฮะ ใช่เลยตัวนี่
ใส่หลายก็นะมันกันนี่ตัวนอ
พวกกระเทียมศรีสะเกษตัวนี้
พอ
ต้องเปิดรถหันเลย
กระเทียมศรีสะเกษ ใส่แล้วคือ
ได้แล้วขึ้นบ่
ห่วยทีมงานสิว่าดีดงดงติ อ้าวฝั่งนู้นผัดแล้วค่ะ
เพิ่งเคยเจอเลยเขามีหมูสับขายเป็นแบบนี้ด้วยไหม ถุงละยี่สิบบาท
โอ้นี่นาของยี่สิบ
ถุงละยี่สิบบาทไหม
กระสมได้ล่ะ
เออ
สมอยู่นี่ ถ้ากินคนเดียวนี่พอดีเลย
ฝั่งนี้หั่นผักอยู่ค่ะจานเราหั่นผักอยู่ ฝั่งนู้นผัดแล้ว
นี่ครับ ตอนนี้ก็ ใส่หมู ทอดกับพริกทอดหมูให้สุกก่อนบอก
ถูกต้องครับ
อยู่อยู่บ้านทำกับข้าวให้วุ้นเส้นกินอีหลีบ่
จริง
โอ้ หายากเลย
แต่ว่าไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้รีวิว
บ่
ครับ
อ๋อ แบบนี้ผมว่าเปิดร้านอาหารตามสั่งได้เลยเด็ก
ตามสั่งเลยวะ
อืม
วุ้นเคยคิดนะพี่ติน
นี่
ตีมีมีที่ติดอยู่สี่เลนวุ้นว่าจะไปทำรีสอร์ทแล้วข้างหน้าทำเป็นร้านอาหารตามสั่งอะไรอย่างนี้นะเนาะ
อืม อืม
ตอนเราอายุมากๆแล้วเนาะตอนเราแก่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เชฟนะคะเชฟกระทะซอด <laughs>
ดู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 โอ้ คล่องมากเลยไหม นี่ ใส่น้ำตาล กินได้ไม่ได้กินไม่ได้ก็เททิ้งเด้อ
ผงชูรสก็มี
มีอยู่ด้วยล่ะ ผงชูรสจะใส่วะ
ผงชูรสหาย
ผงนัวผงนัวหาผงนัวแล้ว
นี่มีอยู่ มีหอดถุงใหญ่นั่นน่ะที่ใส่
ฝั่งนี้หั่นผักอยู่
เออรับเครื่องเลยมา
ใส่หลายแสบหลายพี่น้องผงนัวบ่ใส่แตะมาเขา <laughs>
ใส่จะมาเขาว่าจิว
ผงนัวใส่หลายแสบหลายบ่ใส่แตะมาเขาได้พี่น้อง
อ้าวเหลือใครยังไม่มา น้องนนท์
นน นนกับเจ้ายักษ์
เอ๊ะ รับเครื่องรับเครื่อง
โอ้
โอ้โห
<laughs> ยางอยู่บ้านถ้วยแตกอยู่วัดตัวนี้
เออ นี่ลงมาเอาเงินสิบบาทแล้ว
ค่าอะไร
<laughs> ข้าวดับรถ <laughs>
ลงมาเอาเงินร้อยหนึ่งมา ลงมาเอาเงินร้อยหนึ่ง
มา
มันหัวหูเมีย
ไอ้นั่นกวนหนหูบอกไปจอดไกลเลย
เออ
อันนี้เชฟมาจากไหนนี่
โอ้จ้างมา
บอก
ครับ
มาแต่ฟังมูลแถวๆสตึก
กินไม่ได้ก็กินกินกินได้ก็ต้องกินกินไม่ได้ก็ต้องกินบอก
พี่ตินบอกว่ากินบ่ได้กระเทศถิ่มบ่ซั่นว่า
ไปชิมดูไรมันสิหมดเลย
เอายังไม่ได้ใส่ผักเลยสิ้นแล้วนะ
ต้องต้องซิมปรุงรสก่อนตัวเนาะ
โอ้
เอาเจ้าเฮ็ดจั่งไหนคัน เจ้าใส่ผักก่อนยังซิมบ่
เออใส่ผักแล้วยังสิ้น
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสองสามคน
เอ้าทำไมเขาไม่ไปฝั่งนู้นจ้ะ
ไม่รู้ ก็สายไฟขาด
ที่นะ ตรงไหน
อยู่ในป่ามอน แต่ไฟมันอยู่บนยอดดอยเนี่ยโดนโดน
ไฟบัวดินพี่
เอามายุมผักใส่
ไอ้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาหาในหน้า
โอ้นี่ไข่อยู่นี่ก็มีว่ะ
ผมผักใส่นะบุญ
ซื้อมาเมื่อเช้าแผงหนึ่ง
ที่ใส่มาละวัน ไหน
ซื้อซื้อไข่มาเมื่อเช้าแผงหนึ่ง
ปึ๊บ
โอ้ เต็มเลย
โอ้ช่วงเที่ยงๆน่าจะมาทุกวันนะอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> มาเป็นเชฟกระทะหลุดเอ้ยเชฟกระทะเหล็กให้กินนะ
อืม จะทำกระทะคว่ำนะ
การทำของสิ่งนี้ อันนี้ก็คือเก็บไปไว้แล้ว
เทกระทะคว่ำไม่ได้กินได้ไหมบัง
เดี๋ยวจะลองชิมดูครับ
ทุบปุ๊บปุ๊บปุ้ม แล้วซ้ำมัน
อาจจะจืดอยู่เพราะว่าผักเยอะ
เนาะใส่ผักเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นน้ำใช่ไหม
ใช่
อ่า
ปรุงไหมปรุงไหม
มันก็ต้องใส่อีก
ไม่ต้องใส่อะไรมากมายใส่แค่รสดีครับ น้ำมันหอยก็อร่อยแล้ว
<laughs> จานเหลา
เนี่ย เฮ้ยเรา ทอดเปลือกบ่
ปลาแดก
เออใส่ปะ
หืม
<laughs> บอกไปตัวเทียวปลาแดกใส่ผักแบบผักกว่านี้แม่
โอ
อืม้
สูตรไม่เนาะ
โอ้ย
ถูกใจเนาะ
คนกินคือเที่ยว
เอาจานมาวุ้น
ผู้กอง
จานจาน
ผู้กองทง
สุกแล้วนะ
ถูกแล้ว
ว่าเอาให้มันเปื่อยเลย
เฮ้ยอย่า
มันจะกรอบมันจะไม่กรอบ
มันไม่อร่อย
จริงบ่
จริง
ใช่
ถ้าเป็นผมเนี่ยเอาล่อสักเปื่อยเลยดิ
เอาเอาจานมาจานมา
ชิมเราไป เอาปุ้ยมาแซ่บ
ซิไป บ่
จานมา
กรอบ จานอยู่ใสมันสิพ่อใจใจ
เท่าไหร่นี่ชุดนี่
ก็ดีแล้วบ่
ทิ้งไป
กองเลยนะ
เป็นไหน
โอ้ผมว่าจับปัญหากัน
เอาดิสิเอาแต่ไปที่ไหม
โอ้เก๊กะ
เขาไม่เอาอะไรมาผัก
เก๊กะไม่ใช่หรอกทำความสะอาดเนี่ยล้างรถล้างล่ากันเนี่ย บ่มักดิ เพราะเราไม่ใช่สายยุ่น เราเป็นสาย สายย่น
ผมเขาสายยุ่นผมสายเมา
เราสาย
เมนูต่อไป
สายมัน
จานพ่ออุ่น
ผัดไข่ครับ
จานมาพ่อจานเหลา
ไปทางลัดเลยเมื่อกี้ตามไปปล่อยนาน
คู่ถังจระบี
ไปเจอทีมงานเขาพอดี วิ่งผ่าน
ไปไกลไหม
เสร็จไปแล้วหนึ่งชาม เชฟตี๋เล็ก
เออไปทางนี้ดีกว่า
ได้เลย
ทางไหน
เนี่ย สามแยกก็ตรงไปเลย
ทำแยกไหนวะ
ทางโค้งไง
แต่มันต้องผ่านตรงที่
หน้าตาน่ากินมากเลยนะคะ
ผ่านก็ช่างหัวมันนี่เราไม่ได้ไปเอาดินเขา
อ๋อ นี่ตรงนี้นะ
อืม
วิ่งได้ป่ะ
ได้ผมไปแล้วเมื่อกี้ตามรถอ้อยไปก็เฮ้ยไม่รู้ไปทางนี้แหละไปเลยทางนี้ ไปมั่ว
ไล่ไหม
ครับ
ไล่ไหม
ใกล้กว่าทางนี้อยู่
อ๋อ
มันนี่มีหลุมเนาะ
ไม่ใช่เราไม่ต้องผ่าหมู่บ้านด้วยไง
อันนี้มีหลุมไปเลยเหยียบเลย
เออ
เออเอาแต่เมื่อกี้โค้งพอดี
เฮ้ยอย่าไปบอกไอ้ตรงเดี๋ยวตรงไปก่อนพี่ ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ต้องตามมันกูเสียได้อีก
ก็คุยกันไกลกันเลย
ไม่ได้ยิน
อะไรนะพี่คนอะไร ทางไหน
ผัดยังไงเนาะบัดผัด
เรียบร้อยครับผม
อุ่นค่อยพัด
สำหรับเมนู
กรอบเนาะ
ผัดหมูใส่ผักอะไรนะกวางตุ้ง
เดี๋ยวใส่พริกอ๋อ เปลี่ยนพ่อครัวใหม่ค่ะ
ก็รอทีมงานมานะครับผม
เชื่อ
เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับ